สานะนะครับอันนี้ นะครับ กตุรูป กรณะสานะแล้วก็ทุกคนยตาที่แปลมาแล้วก็ที่มันซับซ้อนที่มัน ตัวนี้มันก็พอไปได้อยู่นะครับพอพอไปได้อยู่แหละนะครับแต่ว่า ย้ำๆไปหลายรอบก็แล้วกันนะครับสัตว์มีชีวิตอันบุคคลย่อมไม่ตกไปด้วยเจตนาธรรมนั้นนะครับ เหตุนั้นเจตนาธรรมนั้นชื่อว่าปาณาติบาตได้แก่สังกิเลสธรรมซึ่งมีเจตนาเป็นประธานอันมีอหิริกานุตัปปะ อโทอโทสะโมหะวิหิงสาเป็นต้นซึ่งเป็นเหตุแห่งการฆ่าสัตว์มีชีวิตนะครับ วันนี้โอเคนะครับถ้าเราจะแปลเราก็แปลถ้าเราจะแปลล้มเราก็แปลอย่างนี้ครับ อ่าปาณาติบาตแปลล้มนะครับถ้าแปลล้มก็ตามหนังสือนะครับแปลล้มก็ปาณาติบาต เจตนาธรรมพอไปนะครับเจตนาธรรม ชื่อว่าปา ณาติบาตนะครับ เพราะวิเคราะห์ว่านะครับเอเตนะก็แปลว่าเป็นเครื่องนะครับ เป็นเครื่องนะครับ ทำสัตว์มีชีวิต
ให้ตกไม่ลง
ให้ตกไป ประธานนะครับ เป็นเครื่องทำสัตว์มีชีวิตให้ตกไป โอเคแปลแค่นี้ก็โอเคแล้วครับเป็นเครื่องนี้ให้ตกไปนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ จำเอานะครับจำเอา ต้องอาศัยความคุ้นนะครับเพราะว่ามันยากเหลือเกินตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับอันนี้ก็รูปวิเคราะห์เหมือนกันนะครับ กตุรูป นะครับกตุสานะนะครับ เวลาแปลก็มียตาเนาะคุณชาติใดใช่ไหมครับย่อมเยื่อใยคือย่อมรักใคร่และว่านไปนะครับเหตุนั้นคุณชาติชื่อว่าเมตตานะครับ อันนี้คือแปลแปลแปลไม่ล้มนะครับ ถ้าแปลล้มคุณชาติที่ชื่อว่าเมตตาเพราะวิเคราะห์ว่าย่อมรักใคร่คือย่อมเยื่อใยนะครับต่อมาก็อันนี้เป็น ตะ ทัสสัต ถิตัทธิตนะครับ เมตตามีอยู่แก่จิตนั้นนะครับเหตุนั้นจิตนั้นชื่อว่ามีเมตตานะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับตะทัสสัตถิตกันนะครับ จิตมีเมตตามีอยู่แก่บุคคลนั้นเห็นบุคคลนั้นชื่อว่าผู้เมตผู้มีเมตตาจิต นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับรูปวิเคราะห์อันเดียวกันนะครับตะทัสสัตถิตัทธิตแต่อันนี้เป็น สัตถีตับปุริสสมาสนะครับ สัตถีตับนะครับสัตถีตับปุริสสมาสนะครับ ภาวะแห่งบุคคลผู้มีจิตเมตตานั้นชื่อว่าเมตตาจิตตานะครับโยก ตัสสะโยกเมตตา จิตตัสสะเข้าไปนะครับ จิตตัสสะเข้าไปนะครับ นี้นะครับ เนื้อความก็พึงทราบดังกล่าวมาอย่างนี้อะไรก็ว่านไปนะครับอันนี้ก็แปล แปลได้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็แปลได้อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็พอไปได้นะครับคำถามคำตอบอันนี้ก็จำจำเอานะครับ แต่ว่าตรงนี้กินจะกินจิพีโยย่ออัฏฐารูปังตามนี้เข้ากับเตหิตปังอันนี้ก็รู้อยู่แล้วนะครับเพราะหนังสือเขียนไว้ให้อยู่นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอันนี้เขาแก้อ่านนะหลวงพี่สุดหลวงพี่สุทธิพงศ์ครับ ถ้าหลวงพี่อยากรู้ว่าเตหิปเรหิมันอยู่หน้าไหนหลวงพี่ไปเปิดดูตามผมนะครับตามหนังสือก็คืออยู่ในหน้า
ครับผม
ผมเปิดดูแล้วนะครับมันอยู่หน้าที่ห้าสิบเอ็ดครับ นับขึ้นไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อทินนันติเตหิปเรหินะครับ ขอแก้ตรงนี้เขาคือพูดง่ายคืออย่างที่ผมบอกไปแหละครับ ฎีกาเขาเอาอรรถกถามาอธิบายไงอย่างตัวนี้มันเป็นฎีกาสารยกสูตรใช่ไหมครับเขากำลังเอาอรรถกถาสารยกสูตรมาอธิบายนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะบุคคลเรียกว่าขโมยด้วยจิตใดจิตนั้นชื่อว่าเถยยะ นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะอันนี้ไม่มีอะไรนะครับผ่านไป อันนี้นี่หลวงพี่ถามผมว่าทิศะธาตุในความแสดงเนี่ยนะครับมันทิศถังในความมันคือธาตุตัวเดียวกันหลวงพี่ครับ แสดงก็ได้เห็นก็ได้มาจากที่ธาตุในในความเห็นที่ปรากฏ
อ๋อ โอ้ครับ
ครับธาตุตัวเดียวกัน ธาตุตัวเดียวกันนะครับอันนี้ที่เราแปลว่า ส่วนตัวนี้ ที่หลวงพี่แปลบทว่าสมาธิติสุเตต้องโยกวีติกมังกัตตาโหติเข้ามาข้างหลังนะครับย่อมกระทำความล่วงละเมิดด้วยอำนาจแห่งมิจฉาลักษณะคือโยกตาม โยกตามอรรถกถาครับ อยู่ในหน้าไหนเอ่ยอยู่ใน อยู่ในหน้าห้าสิบสองครับ ต้องโยกตามอรรถกถามา เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ไปให้กันแล้วกันนะครับห้าสิบสองต้องโยกตามเพราะว่าที่ผมบอกไปเวลาแปลฎีกาอรรถกถามันเชื่อมโยงกันนะครับ หน้าห้าสิบสองขออนุญาตเปิดไกลๆนะครับ จะได้เห็นเลยห้าสิบสอง ห้าสิบสองโอเคเจอแล้วครับตรงนี้เห็นไหมครับอ่าตรง ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ย เห็นไหม เขาเอาคำว่า เขาเอาคำเขาเอาคำว่าสัมมาทิฏฐิไปอธิบายเห็นไหมครับตรงมิจฉาจารเห็นไหมครับเขาเอาคำว่าวีติกัตวีติกมังกัตตาโหติไปใส่ สาเหตุที่เขาละไว้เพราะว่าเขามองว่าอรรถกถาเขาใส่ไปแล้วเวลาแปลเหี้ยวมาแปลเองคือเราต้องย้อนกลับมาดูอรรถกถาครับเพราะว่าบทตั้งใน หน้าที่ที่หลวงพี่กำลังแปลอยู่นะครับ ที่หลวงพี่กำลังแปลอยู่เนี่ย นะครับก็คือเขาเอาคำว่าสมาธิสูตรไปเป็นบทตั้งนะครับ ดังนั้นหลวงพี่ต้องโยก วีติกมังกตาหูติเข้าไปใส่ตามเขานะครับ นะครับจะได้ ตรงนี้นะครับที่ที่เราต้องจำนะครับโอเคนะครับ นี้นะครับ อ่าต่อมานะครับหน้าต่อมาอันนี้ก็รูปวิเคราะห์เหมือนกันนะครับ ลัพติติลาภูนะครับอันนี้เป็นไม่ใช่กตุรูปนะครับขอไป ผมเบอร์เบอร์ช่วงที่เขียนนะครับกรรมรูป ลัพติเป็นกรรมวาจกเป็นกรรมรูปนะครับ ไม่มีตัวสมนามบอกก็เป็นกรรมสานะนะครับ เวลาแปลก็สภาวะใดอันบุคคลจำได้สภาวะชื่อว่าลาภะอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะแปลล้มว่าที่ชื่อว่าลาภะเพราะวิเคราะห์ว่าอันบุคคลจำได้ อย่างนี้นะครับแปลแปลได้สองแบบนะครับ แปลไงก็ได้นะครับ ต่อมานี้เป็นรูปวิเคราะห์เหมือนกันนะครับกตุรูปอธิกรณสานะนะครับอาระมันติเกถาติอาราโมนะครับ ชนทั้งหลายย่อมดีในความปลองดองนี้เหตุนั้นความปลองดองนั้นชื่อว่าอาราโมได้แก่ฐานะอันบุคคลพึงยินดีนะครับ ถ้าเราจะแปลล้มเราก็แปลว่าที่ชื่อว่าอาราโมเพราะวิเคราะห์ว่าเป็นที่ยินดี แห่งชนทั้งหลายนะครับเป็นที่ยินดีแห่งชนทั้งหลายนะครับ เป็นที่เอถาก็เป็นที่อาระมันติยินดีทำไปว่าแห่งครับแห่งชนทั้งหลาย อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจุดเดี๋ยวผมเขียนให้ก็ได้นะครับ แปลแปลล้มรูปวิเคราะห์นะครับแปลล้ม ถ้าแปลล้มก็ตามหนังสือนะครับที่ชื่อว่า อาราโมนะครับอาราโม เพราะวิเคราะห์ว่านะครับ เป็นที่ ยินดี เอถาก็เป็นที่นะครับตามคำแปลของสานะ ประธานแปลว่าแห่งครับแห่งชนทั้งหลาย แห่งชนทั้งหลาย อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะอันนี้ก็คำศัพท์จำเอานะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรอันนี้ดูคาถาครับ คาถา อย่ารถโถมแปลว่ารถรถขุม ที่จริงเราจะรู้ว่าแปลว่ารถคือสภาพได้ไงเราต้องไปดูจากคาถาครับ คือเราต้องไปดูอีกคัมภีร์เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปค้นนะเดี๋ยวส่งให้แล้วกันนะครับ รถคืออัตภาพนะครับรถโถรถคืออัตภาพนะครับเนลังโคมีศีลหนาโทษไม่ได้นะครับเสตปัจฉาโทเสตปัจฉาโทนะครับมีหลังคาคือบริขารขาว เอกาโลมีกรรมคือสีอันเดียววัตตีแล่นไปอยู่ ปัสสะเชิญท่านดู ตังโยกละถังเข้ามานะครับโยกตังละถังเข้ามารับ ตังละถังนะครับ รถคืออัตภาพนั้นอเนคังอันหาความทุกข์ไม่ได้ ชินนะโสตังมีกระแสตัณหาตัดขาดได้แล้วอาพันธนังหาเครื่องผูกที่ ไม่ได้นะครับ หาเครื่องผูกไม่ได้นะครับอายันตังแล่นไปอยู่ อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอันนี้ต่อมารูปวิเคราะห์เหมือนกันครับ มนังอปายติวัฏเทติมนาปาอปายติเป็นเหตุกัดก็เป็นกตุรูปนะครับไม่มีตัวสมนามก็เป็นกตุสานะเวลาแปลก็แปลล้มก็ได้ไม่ล้มก็ได้นะครับ วาจาใดยังใจให้เอิบอาบคือให้เจริญเหตุนั้นวาจานั้นชื่อว่ามนาปานะครับแปลไม่ล้มนะครับหนังสือเขาแปลล้ม สมมติแปลไม่ล้มนะครับแปลไม่ล้ม วาจาใดนะครับยังใจให้เอิบอาบนะครับ คือให้เจริญนะครับ เหตุนั้นนะครับ
วา
เหตุนั้นวา
นะ
วาจานั้นชื่อว่ามะ
นาปะ
นาปานะครับอย่างนี้นะครับหรือจะแปลว่าถ้าแปลล้มนะครับก็แปลว่า วาจาชื่อว่า
มะ
มะนาปา
เพาะ
เพราะ วิเคราะห์ว่านะครับ ยังใจ
ให้
ให้
เอิบอาบ
เอิบอาบ คือให้เจริญนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้แปลไม่ล้มนะครับแปลล้มนะคือแปลล้มว่าก็วาจาเว้นจากข้อกำหนดย่อมมีได้โดยประการใดตังประการัง นะครับถ้าแปลไม่ล้มนะครับถ้าแปลล้มก็แปลตามหนังสือนะครับเพื่อแสดงประการนั้นนะครับ ตังประการัง นะครับแปลได้สองแบบนะครับจะแปลไงก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะตัสสะผู้ใดพระธรรมกถึกใดสามารถเพื่อให้คนอื่นรู้ว่าพระสูตรนี้มันมีเนื้อความเนื้อนั้นนะครับ การกล่าวของพระธรรมกถึกย่อมควรยกวรติเข้ามานะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนนี้ก็เหมือนกันนะครับ อ่า ถ้าแปลแล้วก็ เพื่อแสดงว่าใช่ไหมครับ ก็ บุคคลเมื่อกล่าวคำที่เป็นจริงควรกล่าวคำที่ยังประโยชน์เกื้อกูลในโลกนี้และโลกหน้าให้ถึงพร้อมอย่างนี้ใช่ไหมครับว่าแปลล้มกัน ถ้าเราแปลล้มแปลไงก็คำใดนะครับยังคำใด ยังประโยชน์เกื้อกูลในโลกนี้และโลกหน้าให้ถึงพร้อม ควรกล่าวคำนั้นเท่านั้นอย่างนี้นะครับ ก็บุคคลเมื่อจะกล่าวคำจริงนะครับคำใดที่ยังประโยชน์เกื้อกูลในโลกนี้และโลกหน้าให้ถึงพร้อมควรกล่าวคำนั้นเท่านั้นอันนี้คือแปลไม่ล้มใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราจะแปลล้มนะครับถ้าเราจะถ้าเราจะแปลล้ม เราก็ต้องแต่งล้มก่อนใช่ไหมครับทำยังไงครับหลักการเดิมก็คือตัดยะออกไปแค่นี้ครับตัดตังออกไปแค่นี้ครับ เหลือเฉพาะอะไรเหลือเฉพาะวจนัง ที่อยู่กับยังและตังหรือเฉพาะวจนังคำเดียวก็แปลว่า ก็เมื่อกล่าวคำจริงควรกล่าวคำที่ยังประโยชน์เกื้อกูลในโลกนี้และโลกหน้าให้ถึงพร้อมเอวะเท่านั้น อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะนะครับ อันนี้ก็ วาทะที่เป็นประโยชน์ที่อิงอาศัยโลกุตตรธรรมย่อมมีได้ โดยประการใดนะครับเพื่อแสดงตัง ตังทัศนถังนะครับเพื่อแสดงตังปการังนะครับแยกศัพท์ก่อนนะครับ ตัง ทัศนัตถังนะครับทัศนัตถัง เพื่อแสดงประการนั้นทัศนัตถัง เพื่อแสดงประการนั้นนะครับตังโยปการังนะครับ เพื่อแสดงประการนั้นอย่างนี้นะครับจึงกล่าวว่าอะไรก็ว่านไปนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับพระธรรมกถึกเป็นประธานอะไรก็ว่านไปนะครับอันนี้กำหนดกันได้อยู่นะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับ กบทย่อมขาดในการอันตรงนี้นะครับตรงนี้วิธีข้อสังเกตนะครับตรงนี้ที่มันที่มันเวลาแปลเนาะ กรรมปโถโหตินะโหตินี่คือบทตั้งเนาะอันนี้นะเกวลังโลภะมัตเตนะโหติตรงนี้มันมันประโยคไม่สมบูรณ์เราก็โยกกรรมปโถกรรมปตะเปโทมาตามบทตั้ง แล้วก็แปลว่ากรรมบทยังไม่ขาดด้วยเหตุเพียงความโลภอย่างเดียวนะครับ เพราะยังไม่เป็นไปด้วยอำนาจการ เพราะ ยังไม่เป็นไปด้วยอำนาจการน้อมสิ่งของออกมาเพื่อตนนะครับ กรรมบทย่อมขาดโดยประการใดตั้งประการลังเพื่อแสดงประการนั้นนะครับเพื่อแสดงประการนั้น ประการลังนะครับ ถ้าจะแปลแล้วก็เพื่อแสดงประการลังประการที่ นะครับ กรรมบทย่อมขาดจึงกล่าวว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับตรงอัตโนตัวนี้นะครับต้องจำนะครับมาโยกมานะครับยถา ยังโยกยถาอัตโนสันตกะ ภาเวนะปรินาเมตินะครับตถากรรมปะทะเกโตโหติที่จริงมันมันมันไม่ได้จำหรอกนะครับ ก็เอามาจากอรรถกถาที่เราแปลเมื่อวานเนี่ยนะครับ ที่เดี๋ยวผมเปิดดูบาลีก่อนนะครับมันอยู่หน้าไหนนะครับ มันอยู่หน้าห้าแปดมันอยู่หน้าห้า มันอยู่หน้าห้า ห้าสิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะเห็นครับว่าคำว่าอัตโน สันตกะภาเวนะปรินาเมติแต่ในความจริงเราต้องโยกยถามาในการใดอวิชชารูปบุคคลน้อมมา น้อมสิ่งของของอื่นมาโดยความเป็นสิ่งของตนในการนั้นกบฏย่อมขาดแต่ผมพายเปิดดูนะครับว่ามันเชื่อมโยงกันยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นอะไรเป็นจำไว้นะครับตัวนี้คือฎีกาสาเรกสูตรซึ่งอันนี้ก็อยู่ในฎีกาสาเรกสูตรนะครับจำไว้เนาะอันนี้นะครับ ทีนี้ผมจะพาไปเปิดดูหน้าห้าสิบเจ็ดครับ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดนะครับ จำไว้นะครับเมื่อกี้เป็นฎีกาสาเรกสูตรนะ ทีนี้หน้าห้าสิบเจ็ดอยู่ตรงไหนเอ่ย นะครับห้าสิบเจ็ดใกล้ถึงแล้วนะครับ โอเคครับ ถึงนะอันนี้เห็นไหมครับ อรรถกถาสาเรกสูตรเห็นไหมครับผมถึงบอกว่าฎีกาเนี่ยมันอธิบายอรรถกถาไง เข้าใจไหมครับเห็นไหมครับท่านเห็นไหมอัตโนปรินาเมติเห็นไหมครับ เขามีอยู่แล้วเนี่ยตัทธากัมมปตาเพโทโหติยถาเห็นไหมครับ แต่ในหน้าเมื่อกี้เรามีเฉพาะคำว่าอัตโนสันตกะภาเวนะปรินาเมติเวลาแปลเราต้องมาดูตถกถาว่าเขาโยกอะไรมาแปล นะครับเขาโยกอะไรมาหรือไม่สมมติต้องเราต้องกลับมาดูตถกถาเพราะ เวลาเราแปลความเชื่อมโยงระหว่างบาลีนะครับพระไตรปิฎกก็ดีอรรถกถาก็ดีนะครับ แล้วก็ฎีกาก็ดีนะครับมันเชื่อมโยงกันทั้งสามคัมภีร์นี้นะครับมันจะเชื่อมโยงหากันทั้งหมดนะครับ อย่างนี้นะครับอย่างที่เมื่อกี้นะครับอย่างนี้ในที่หลวงพี่กำลังแปลเนี่ยอรรถกถาพยะเทระพสูตรใช่ไหมครับปทุตถะมณสังกัปปา ใช่ไหมครับตัวนี้นะครับปทุตถาจิตตาสังกัปปา จิตตาสังกัปสมนาคตาหรือแม้กระทั่งจิตเสียอย่างนี้นะครับภูติกังโหติกิเลสานุกตังหลวงพี่ย้อนกลับไปดูครับ เมื่อกี้แต่คาถาเมื่อกี้ดีกาเมื่อกี้แต่คาถาพยาเทระวสูตรนะครับเหลืออีกห้านาทีเนาะ นะครับย้อนกลับไปดูนะครับ พี่จะเห็นว่าเขาเขาหยิบมาอธิบาย นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้นะครับเห็นไหมครับเขาหยิบคำว่าปทุฏฐจิตตสังกัปปามาอธิบาย เขาหยิบคำว่าปกติภาวะวิชหินะมาอธิบาย เห็นไหมครับ เขาหยิบคำว่าภูติเขาหยิบคำว่าเห็นไหมครับเขาหยิบมาอธิบายเห็นไหมครับกิเลสานุกตังเขาก็หยิบมา เห็นไหมครับตรงเนี้ยนะครับเห็นได้ว่า ฎีกาตถกถามันเชื่อมโยงกันนะครับ อรรถกถาก็อธิบายตัวพระสูตรหรือตัวพระไตรปิฎกนะครับฎีกาก็อธิบายอรรถกถา เป็นเชื่อมไปนั้นเวลาเราแปลเราต้องดูหน้าดูหลังนะหลวงพี่สุทธิพงษ์นะ นะครับ
ครับผม
ครับประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะครับก็ตามคำศัพท์ที่ให้ตามสัจจะที่
ครับ